สวัสดีครับเรามาเล่นหมากรุกไทยเกม3นาทีกันนะครับวันนี้นะฮะ แต่เช้าเลยครับวันนี้ เล่นก่อนทำงาน <laughs> เสียงก้องๆเสียงรอบข้างดังนิดนึงต้องขออภัยนะครับ มีเสียงไอมีเสียงกระแอมต้องขออภัยด้วยนะครับผม <coughs> พูดจบก็ไอเลยแอมกระแอมเลย ก็ เป็นอีกหนึ่งวันครับที่อยากเล่นหมากรุกไทยให้สนุกนะครับ <laughs> เล่นแบบท้าทายเล่นแบบตื่นเต้นนะครับ3นาทีนี่แหละหรือ5นาทีก็ได้นะครับ หาคู่ต่อสู้ก่อน <coughs> โอ้คู่ต่อสู้เพียบเลยนะครับ ไป เขาจะเล่นกับเราปะเล่นครับ สนุกแน่นอนบอกเลย มาแล้วครับมาซ้ายนะฮะ เตรียมจะโดดกิน2แล้วนี่ <coughs> ผมฉวยโอกาสแต่ต้นเกมนะครับเดินเปิดเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ ให้เขาเอาโคนไปคุ้มเรือไว้นะครับ ไปแล้วครับผม ม้ามังกรครับ เกมแรกของเรานะฮะเจอม้ามังกร เขาปิดเกมฝั่งซ้ายนี้เลยนะครับผม <coughs> ขออภัยด้วยครับ แต้มนี้ผมโดดม้าไปครับกัดจะทิ่มเบี้ยสูงนะฮะ นี่แหละทิ่มเลย ไปครับ โอเคอ้าวเขากินแต้มนี้เราเหรอเนี่ย ไม่เห็นนะครับนี่ กินฟรีซะด้วยครับผมโอ้โหผมพลาดแต่หัววันเลยนะครับนี่ แม่ สู้ครับผม กลับไปละ ผมพลาดแต่หัววันเลยไม่เห็นนะครับ เล่นแต่เช้าเบอร์กันไปเบอร์กันหน่อย <coughs> โอเค มาแต้มนี้ใช่ไหม ไปครับ เอายังไงดี ผมลองเล่นดูนะครับแต้มนี้ โอเค มาแบบนี้ผมก็ทำไมเขาไม่กินม้าเราเนาะแปลกจัง ไปครับ เขาจะโดดม้ามาต่อม้าเราไหมไล่เรือเราด้วย โอเคเขาโยนเม็ดนะฮะแต้มนี้ผมก็ คนกินผูกขึ้นไปนะครับ กินเลยละกันนะครับแต้มนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ เขาต้องใช้อะไรกินอ่ะเอาม้ากินใช่ป่ะ <coughs> นี่ครับ <coughs> โดดขึ้นไปครับ เดี๋ยวเราจะโดดม้าไปค้อมกินโคน2ตัวนะครับ ถ้าเขาถอยม้าหนีนะ โอ้แต่ก็ เขาจะกินโคนเราด้วยนะสิ เปิดขึ้นไปก่อนละกัน <coughs> โอเคคู่สู้ตัดสินใจกินแต้มนี้ครับผมลุมกินโคนแล้วครับแต้มนี้โอเค มาลักษณะนี้ผมเอา2ม้าแลกโคนเรือป่ะ ต้องเล่นนะครับ2ม้าแลกโคนเรือนะครับผม กินครับ โอเค ไปฮะ กดขุนเลย <coughs> โดดม้าไปครับผมเดี๋ยวจะไปลุกกินโคนต่อนะฮะ เขาเห็นครับแบบนี้เราก็ ต่อม้าไปเรียบๆครับ <coughs> เอาโคนขึ้นมาเล่นครับกินเลยครับแบบนี้นะฮะ ไปแล้วครับ <coughs> จะเอาโคนลงมาไหมไม่มาครับผมตีลุกเลยครับตกขอบกระดานแล้วครับคู่ต่อสู้เรานะครับเหงาว้าเหว นะครับแบบนี้ผม จับกินเบี้ยริมสักตัวหนึ่งก่อน กินไม่ได้หรอกทำเป็นพูดไป <laughs> ไปครับขึ้นโคน โอเคตรงนี้ผมให้เลยครับ <coughs> ไป ขึ้นโคนอีกตัว คู่สู้มาแต้มนี้นะครับร้ายกาจจริงๆนะฮะ เอาไงดีอะไปครับผูกไว้ก่อน กินไล่เรือไป <coughs> มาแต้มนี้ ถอยครับ โอเค ไปครับผมเอาเรือออกไปเล่น นะครับ ตีหลังบ้านแล้วครับเวลาเหลือ26วินาทีครับทันไม่ทันเรามาลุ้นกัน นี่ไปแต้มนี้ จริงๆลุกไปก็ได้นะเนี่ย ดูกันครับเวลาจะเป็นยังไง <coughs> คู่สู้ไปไหนแล้วเนี่ย คิดอยู่เนาะ โอเค อยู่เขาก็ให้เรากินเรือนะครับ ไอ้กินโคนครับขออภัย โคนฟรีครับยืดมาครับเตรียมลุกจนแล้วนะครับ ไม่มีแต้มแก้แล้วครับผมโอเค แก้มือไหม มาเกมที่2ครับผม ก็ ถือว่าผู้ต่อสู้ไม่เห็นนะครับเราก็ชนะไปโดยปริยายนะครับผม โอเคเดินไปแก้มแต้มนี้ครับ กันไว้ก่อน โดดไปจับกินเบี้ยครับผม นะครับเบี้ยฟรีครับผม โอเคเอาม้ามาผูกนะฮะ ไปครับ ต่อม้าไล่เรือเราด้วยนะครับผม จับม้าเลยครับแต้มนี้นะฮะ ถอยกลับตาเก่าไหมไม่กลับนะครับโอเค กินสิครับแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อเรือทิ้งเลยครับ มาแบบนี้ใช่ไหม ไปครับทำลายเบี้ยสูงตรงนี้หน่อย โดดม้าไปครับ ไล่กลับ เอามาไล่เรือเรานะฮะ ถอยกูด โอเค เรามาซ้อนกินแต้มนี้มั่งครับกินโคนนะฮะ รอคู่ต่อสู้เผลอก่อน ถอยครับผมเดี๋ยวซ้อนกินเบี้ยกินโคน นะครับเราจะเอาเม็ดกินนะครับเม็ดกินเบี้ย โอเคเขาเห็นนะครับ ไปเลยครับตรงนี้ผมให้2นะฮะ อ้าว ไม่เอากับเราซะอย่างนั้นนะครับ กินเข้าไป เดี๋ยวเราจะหงายนะครับค่อมม้าค่อมขุนนะครับ แล้วเราจะกินโคนเขานะฮะ ลงทุนสร้างนิดหนึ่งนะครับผม เขาต้องใช้ขุนกินครับไม่งั้นเขาจะเสียม้านะครับ <coughs> แล้วผมก็จะได้โคนนะฮะแล้วก็แลกเลยอีกลำหนึ่ง โอเค กินโคนเข้าไป โอเค เอาเม็ดมาปิดนะฮะ จับกินเลยครับผม ขุนผูกครับ ผมก็ ยืดออกหน่อย มาไล่เราอีกนะครับ ไปครับจับม้าจับโคนนะฮะ โอเค แต้มนี้ผมลอยโคนให้เลยครับผมขอเบี้ยคู่หน่อย นะครับเบี้ยคู่สวยๆนะครับผมไป ลุก จับเรือใช่ไหม ถอยกลับมาครับผม โอเค จับเม็ดครับตากดนะฮะแต้มนี้ เดี๋ยวเราเอาม้าไปลุมกิน โอเค เอาม้าไปลุมครับผม อ้าวเบี้ยริมเบี้ยกลางกระดานผมขาดครับผม <laughs> เรามาดูกัน เบี้ยแรกเม็ดครับจังหวะนี้เราได้เม็ดแน่นอนแล้วนะฮะ คู่สู้ตัดสินใจกินกับเราหรือเปล่า เวลาเราดีกว่าด้วยครับโอเคแบบนี้เรากินลุก นะครับได้จังหวะกินลุกครับโอเคเอา โคนไปผูกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะกินด้วยนะครับ ไม่ใช่โคนผูกครับโคนไปจับนะครับเพราะว่าม้าผูกอยู่แล้วม้ามีตัวผูกอยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้ผมขอเป็น เอาเรือไปกันไว้ก่อนนะครับกันลุกไว้ก่อน กินเข้าไปครับ เดี๋ยวเราจะทิ่มคอมโคนอีกนะ เขาจะมาลุกกินเรือแล้วครับ อนาคตนะฮะ ไปครับขยับไปตาหนึ่ง โอเคลุกแล้วก็หลบ โอเค ถอยมา ทิ่มไปเลยครับ ลุกไปครับกินม้าเลย มาแบบนี้เหรอ ลุกจนป่ะ เอาขุนขึ้นไปได้ไหม ลุกอีกทีก็แล้วกันนะครับแบบนี้ดีกว่า นะครับแบบนี้เราไม่เสียเบี้ยนะครับเวลาเหลือน้อยนะฮะตอนนี้ แบบนี้กินลุกครับ โอเค ขึ้นโคนไปอีกตัวหนึ่ง เขาตัดนะฮะกินเข้าไปครับ หงายเตรียมลุกจนเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราเอามาลุกนะครับแล้วก็ มาลุกดูดขุนเข้ามานะครับ คู่สู้ยอมแพ้ไปก่อนนะครับผม อีกสักเกมก่อนทำงานครับผม ทิมสูงไหม ทิมนะครับผู้สู้เล่นเบี้ยสูงกับเรา ไปครับผม ไป ไปครับ เล่นเบี้ยสูงกระจายเลยนะครับไปแล้วครับไล่เลยครับแบบนี้นะฮะ ปิดไปเลยก็ได้ครับฝั่งนี้นะครับ ไป เราเองก็เดินยากนะครับแบบนี้ งั้นเกมนี้เราตั้งหมากรับแล้วกันนะครับให้คู่ต่อสู้เล่น ให้คู่ต่อสู้บุกมาแล้วกัน นะครับ ไป เดินอะไรของผมเนี่ย <laughs> โอ้ไม่กินกันเลยนะครับผมเอาสิไม่กินก็ไม่กิน กินไปก่อนถ้างั้น กินไปเลย อ่ะตอนแรกจะบอกว่าเล่นเกมลับ <laughs> ทำไปทำมาระบุก่อนซะอย่างนั้นน่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ไปครับ จับ2โอเคคู่ต่อสู้เห็นนะครับ ต่อโคนเลยครับผม โอเค แบบนี้มาก็ ไปครับ เอาม้าไปคล่อมนะครับจับคล่อมเรือ โครงการของผมนะครับโดดม้าไปคล่อมเรือ เห็นอีกนะครับ เอาไงดี นะครับ เอาม้าออกไปสักตัวหนึ่งครับเกะกะเม็ด <laughs> เอาเบี้ยกินเหรอ เอาเบี้ยกินใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้น กิน ลอยไปเลยครับผมนะครับเม็ด นะขอลุกกินเรือสักที เขาอะไรกินอ่ะเอาโคนเอาม้ากินไหม แบบนี้เราลุกไปทีก่อน ขอเรือสักลำ นะครับ โอเคนะแบบนี้เราก็ กินมาทางนี้แล้วกันครับ ไปแล้วครับ ลงทุนสร้างมากเลยนะครับนี่ ก็คงไม่มีแต้มทำอะไรเขาเหมือนกันผมก็คงจะยื้อเวลาครับเกมนี้นะฮะ คงไม่บุกไม่ลุยอะไรมากมายนะครับผม ถอยลงมาก่อน โคนเขาแรงครับโคนแรงโอเค โอเคหนีไปก็ได้ มากันใหญ่เลยครับผม จับเม็ดเราอีกนะฮะ ไป จังหวะนี้เรากินไปก็ได้นะเนี่ยกินแฟบเข้าไป กินไล่ม้าด้วยนะฮะ โคนปักเข้าไปครับโอเค ไม่หนีม้าใช่ไหมโอเคมารุมกินแต้มนี้เราไหม ผูกเบี้ยริมไว้หน่อยครับแล้วก็ถือจังหวะหลบขุนด้วยนะครับ เปิดลุกไปครับ โอ้โห เล่นไหมล่ะ ไปครับให้2เลย นะฮะ หมดกันม้าเหลือแต่เรือ2ตัวเราเนี่ย <laughs> ยื้อเวลาไว้ก่อน มาแบบนี้ ผูกไว้หน่อยครับคน กินสองแล้วเหรอโอเค กินก็กินไป <coughs> จับกินเบี้ยแล้วครับ เอาโคนไปผูกไหม โอเค ตีลุกเข้าไป ฮะมาแต้มนี้เหรอ ไปครับ ไม่รู้ใครจะตายก่อนกันนะครับ <laughs> ลุกไปไอ้นะครับเกือบแย่แล้วไปครับ กินเบี้ยกัน กินโคนฟรีครับแบบนี้นะครับ <coughs> ก็น่าจะเป็นแต้มศึกษาให้กับคู่ต่อสู้ได้นะครับว่า หมากเป็นต่อแล้วก็เข้าในรูปแบบลักษณะกินกดแบบนี้กินแยกแบบนี้ต้องระวัง มาครับ โอเค ไป เวลาเหลือน้อยทั้งคู่นะฮะ ลุกไปก่อน ลุกไปอีก โอเค ถอยมา ลุกเข้าไป ก็หมดเวลาไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ยังรอเราอยู่นะครับมาอีกสักเกมแล้วกันนะ ถ้าเขาเล่นเราก็เล่นถ้าไม่เล่นเราก็หยุดแล้วเหมือนกันโอเค มาครับอีกเกมหนึ่งเกมนี้เราอาจจะ ให้คู่ต่อสู้สักเกมหนึ่งเนาะดีไหม อย่าพูดว่าให้เลยดีกว่าครับผมว่าคู่ต่อสู้อาจจะมีแต้ม ที่ดีนะครับ <coughs> ชนะเราก็ได้นะครับ <coughs> ไปครับผม โดดม้าไปเลยครับแต้มนี้นะครับจับโคน โอเค ไปครับม้าผมกลับยังไงเนี่ยขึ้นไปแบบนี้เนี่ย <laughs> ไป ไปครับ บุกกันแล้วครับ อ้าวเดินเรือผิดครับผม จะโผล่มาตรงช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ครับที่เราต้องการ กินลุกไหมไม่กินนะครับไป ไปเลยครับผม ทีมไล่มาไหม โอเคผมกินแล้วครับแต้มนี้ กินไปหาขุนหาโคนก่อนครับผม โอเค ผูกไว้ก่อน ต่อโคนครับ กินลุกครับผม กินเข้าไป โอ้ม้ามากันใหญ่ <coughs> ไปครับ เอาโคนขึ้น มาแบบนี้ใช่ไหม ลุกเข้าไป ไปแล้วครับ มาไล่เรือเรานะฮะ โอ้โซ่ ถอยเรือตาหนึ่ง อ่ะโอ้โห แต้มนี้นะฮะ ถอยกลูดเลยนะเนี่ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี มาก็ยืนดีๆนะครับผม ถอยก็ได้นะครับผม ไม่อยากจะฝืนนะครับมาลุกคาดโอ้โห ดีนะม้าเราผูกอยู่นะครับ แฟบเข้าไป ลุกมั่ง จับเบี้ยทักตวง หงายไปครับเอ้ยลุกไปครับกินโคนบ้างนะฮะ แต้มนี้โอ้โหแล้วลุกคาดด้วยนะครับกินเรืออีก เอาละครับบทจะ เขวก็เขวละครับผมคู่ต่อสู้นะฮะ เบี้ยขาดด้วยนะครับ กินเข้าไป <laughs> เอาแล้วไม่ถอยม้าก่อน มาถอยม้ามา โอ้โหม้าเรายังเหลือด้วยนะครับ มาลักษณะนี้ผมกินเข้าไปเลยนะครับผม ลุกเข้าไปอีก นะครับ เขาจะเอาเราตายเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับเรือผมออกก่อน ทำท่าจะแย่ทำท่าจะแย่แล้วไง เฮ้ย ทำท่าจะแย่จริงๆนะทำเป็นเล่นไปเนี่ย ทำเป็นเล่นไปไง เขาลุกทีเดียวจนนะเนี่ยแล้วเราออกไม่ได้ด้วย งามไส้นะครับ บทจะแพ้เป็นไงครับท่าน เพื่อนๆ แก้ไม่ได้ด้วยนะครับนี่ แก้ไม่ได้ด้วยนะครับ <laughs> มาลองแต้มนี้ดูก่อนนะครับม้าปิดได้เปล่า <laughs> แพ้ครับผมนะครับเกมสุดท้าย ก็แพ้คืนคู่ต่อสู้ไป1เกม นะครับสนุกสนานกรุบกริบแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมโอเค ก็ได้เวลาเข้างานแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผม พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ